สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องราวหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าเราทำใจได้ แต่ทำไมหลายๆวันผ่านไปมันระเบิดขึ้นมาอีก ก็เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปถึงต้นเหตุของปัญหาที่คาใจเราอยู่นั่นเอง ถ้าเราไม่พอใจอะไรอย่างหนึ่งแล้วเราฟังธรรมะ หรือเราฟังคนพูดจาปลอบใจอะไรเราก็ตาม แล้วเรารู้สึกว่าเราทนได้เราสบายใจขึ้น แต่เอ๊ะทำไมหลายๆวันเข้าทำไมเราถูกกระแทกอีก เรากลับรู้สึกว่าอยากจะระเบิดอารมณ์ออกมา เพราะว่าเราไม่ได้เข้าถึงต้นเหตุของปัญหานั่นเอง อะไรที่เรายึดอยู่ อะไรที่เรายังไม่ยอมอยู่ในใจนั่นแหละที่ทำให้เรายังเข้าไม่ถึงต้นตอของมัน บางทีเราโกรธคนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากตอบโต้เราคิดคำมาตอบโต้คนนี้ทั้งวันเลย รู้ไหมว่ามันยิ่งเป็นการต่อเชื้อให้เรากับเขา มีความบาดหมาง มีคลื่นแห่งภาวะอารมณ์ที่ตอบโต้ใส่กันมากขึ้นไปอีก มันไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าคนคนนั้นก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ เหมือนเราร้องไห้ว่ายุงอย่ามากัดฉันสิ สุนัขอย่ามาเห่าฉันสิ เหมือนเราจะร้องไห้ให้ทุกอย่างมันหยุดการกระทำของมัน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าสิ่งไหนมันเป็นแบบไหนมันก็เป็นแบบนั้น แต่เราต้องมาคิดว่าเพราะอะไรเขาจึงเป็นแบบนั้น อ๋อ ที่บ้านเขา ทะเลาะกันทุกวันเลย สามีก็นอกใจ มีภรรยาอื่นเขาก็เก็บกด อ๋อ เขามีลูกที่ดื้อ อ๋อ ที่บ้านเขามีปัญหาเรื่องการเงินมากมาย อ๋อ ที่บ้านเขามีพ่อแม่ต้องดูแลเจ็บป่วยเป็นอัมพาต อ๋อ เขาเติบโตมากับการที่โดดเดี่ยวเดียวดาย พ่อแม่ตายไปหมด หรือพ่อแม่ทอดทิ้ง เขาเป็นเด็กที่มีปมด้อยน่าสงสารมาตั้งแต่เล็ก เราลองเข้าไป ในความเป็นคนคนนั้นที่เราติดข้อง บางทีเราอาจจะเห็นเงื่อนงำอะไร ที่ทำให้เรานั้นเข้าใจและเห็นใจเขาได้ และเรารู้สึกว่า อ๋อ เขาเป็นอย่างนี้เอง ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำกับเรา เราจึงกลายเป็นเครื่องรองรับอารมณ์ แต่ถ้าเราเข้าใจเราจะกลายเป็นกระโถนทิพย์ทันที คือกระโถนที่พร้อมจะโดนเขาพูดอะไรก็ตาม เพราะว่าเราปิดปากเขาไม่ได้ แต่เราจะเข้าใจเขาและมีคลื่นพลังที่รู้สึกว่าจริงใจกับเขา เขาจะสัมผัสได้นะว่าเราไม่ใช่ศัตรู เมื่อนั้นแหละ ถ้าเรายังเข้าถึงความเห็นใจเขาได้ คลื่นของความอาแฮมอาแฮมในใจของเรามันไม่มี เขาก็จะเริ่มไม่เป็นศัตรูกับเราอีก และต่อไปเผลอๆเขาก็จะรู้ด้วยนะว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนดีที่ดีที่สุดของเขาคนหนึ่งทีเดียว ฉะนั้นอะไรก็ตามเรื่องอะไรก็ตามที่เรา ยังยอมไม่ได้มันก็จะวนอยู่ในใจเรา อย่างเช่นใครที่เป็นหนี้เงินเราแล้วไม่ใช้ เราอย่าไปคอย ถ้าเราคอยเราก็จะทุกข์ บางทีเราต้องตัดใจไปก่อนเลยนะ อันไหนก็ตัดได้ ถ้ามันไม่เยอะก็ตัดไป อันไหนแก้ปัญหาได้ก็ต้องทำใจยอมรับว่าเราแก้ปัญหาได้แค่นี้ อย่าไปปฏิเสธสิ่งใดที่มันกำลังค้างคาอยู่ มันจะทำให้เราเนี่ยลากจิตเราไป แล้ววันหนึ่งเราก็จะระเบิดใส่เรื่องเรื่องนั้นคนคนนั้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมาจากที่ตัวเราก็มีส่วนทั้งสิ้น หรือเราอาจเป็นคนสมบูรณ์เกินไปจนหน้าหมั่นไส้เราก็ถูกเขากระทำ หรือเราอาจจะเป็นคนใจดีเกินไป เขาก็ยืมเงิน หรือเราอาจจะเป็นคนที่หละหลวมเกินไปขี้เกรงใจเกินไป เราก็ดึงปัญหาหลายๆเรื่องเข้ามาสู่ชีวิตเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นอาการเก็บกดในอารมณ์ต่างๆจะไม่เกิดขึ้นถ้าเรายังเข้าไปให้ถึงต้นตอของปัญหา ที่เราคิดว่าสิ่งนั้นทำไมเราถึงยอมไม่ได้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้ใจของเราสบายแล้วก็เบาขึ้นเพราะยอมรับอะไรได้มากขึ้นนั่นเองนะ สงสารใจตัวเราเอง ชีวิตจะต้องมีเรื่องอื่นให้เราจะต้องทำงานต่อสู้ฝ่าฟันอีก เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจในทุกๆวันให้เข้าถึงจิตใจเราจริงๆค่ะ